ประชาชนไหมไม่รู้
ฟลอร์ที่1นี้นะครับแต่ผมยังเชื่อนะครับว่าฟลอร์ที่2ไม่น่าจะได้เปิดใช้งาน ถ้าพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยนะครับได้ช่วยกันดูแลชุมชนของตัวเองนะครับวันนี้นะครับจังหวัดพะเยาก็ได้ประกาศมีคำสั่งให้ ทุกสถานที่ห้ามดื่มสุรา ทุกสถานที่ยกเว้นเคหสถานหรือบ้านตัวเองเท่านั้น นะครับนี่คือข้อยกเว้นคือยกเว้นเฉพาะบ้านตัวเองท่านดื่มได้แต่ข้อแนะนำก็คืออย่ารวมกลุ่มกันมากในการดื่มนะครับเพราะว่ามันเป็นแหล่งของการแพร่ระบาดได้ง่าย
ลูกหลาน กลับมาแล้วนะครับจาก พื้นที่กรุงเทพหรือว่าถ้าเชียงใหม่ก็โฟกัสที่เป็นนักศึกษามช.ก็ให้แยกลูกหลานนะครับให้แยกกินข้าวเดี่ยวกินข้าวกล่อง ครับให้ระวังแล้วก็แนะนำให้ประเมินโดยอสม.ที่บ้านและไปตรวจนะครับที่โรงพยาบาลพะเยากับพะเยาปกติไทม์ไลน์ปกติเราจะใช้สำหรับการสอบสวนโรค การที่บางจังหวัดเผยแพร่ไทม์ไลน์คือมันมีการระบาดจากพื้นที่นั้นยกตัวอย่างที่ท่านรองผู้ว่าพูดจากฮอลลีวูดตรงนี้เราจะบอกไทม์ไลน์ชัด แต่จังหวัดพะเยายังไม่มีการระบาดในพื้นที่จากพื้นที่ไหนพื้นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นการเผยแพร่ไทม์ไลน์แบบนั้น พะเยามันเลยไม่มีเพราะของเราเป็นนำเข้าหมด ของเราทั้งหมดนี่มันเป็น นักศึกษาตอนนี้เกิน 50% 60 เป็นนักศึกษามช.และเป็นกรุงเทพเป็นอาชีพการทำงาน นะครับประมาณ 30-40% เพราะฉะนั้นของเราเป็นนำเข้า
ต้องเรียนอย่างนี้ คนที่มาจากต่างจังหวัดทุกคนจะต้องรายงานตัวกับเจ้าพนักงานควบคุมโรคระดับหมู่บ้านตำบลก่อน ถ้าเมื่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคประเมินแล้วว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยถึงจะส่งมาตรวจโดยมีหลักฐานการนำให้มาตรวจไม่งั้นช่วงที่ผ่านมาในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ผู้คนคิดว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงหมด
คือไอ้45เดี๋ยวค่อยว่ากันถ้าดูเบรกนี้ก็ ได้ครับ ไม่เราไม่ให้เข้า
มันมีรอยแตกเดี๋ยวกัน
ให้เกียร์ด้วย
มันต้องเมตรเกินเนี่ย ผมว่ามันน่าจะลงฝา ถ้าฝามันจะมี เดี๋ยวนะครับ มันน่าจะมีล็อกฝา พอจัดมาแล้ว ครับ